พระธาตุดอยเมืองแก้วงามล้ำ ครูบาคำศักดิ์สิทธิ์ วิถีชีวิตเกษตรกรรม ประเพณีวัฒนธรรมคู่เมือง ตำบลแม่กุ มนต์เสน่ห์แห่งศิลปะวัฒนธรรม เทศบาลตำบลแม่กุ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บ้านแม่กุน้อย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สำนักงานตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดตาก เก้าสิบแปด กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่สอด สิบสี่ กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร เดิมมีฐานะเป็นสุขาภิบาลตำบล ต่อมาได้ยกฐานะเป็นเทศบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีพื้นที่รับผิดชอบ แปดจุดสามสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ ห้าพันสองร้อย ไร่ แบ่งเขตการปกครองเป็น หก ชุมชน ได้แก่ ชุมชนศิลาลาด บ้านผาลาด หมู่ที่ สอง ชุมชนรักถิ่น บ้านแม่กุใต้ หมู่ที่ หก ชุมชนเกตแก้ว บ้านแม่กุน้อย หมู่ที่ เจ็ด ชุมชนบูรพา บ้านแม่กุบูรพา หมู่ที่ สิบเอ็ด ชุมชนศรีวิชัย บ้านแม่กุเหนือ หมู่ที่ แปด และชุมชนดอนชุมภู บ้านใหม่ดอนชุมภู หมู่ที่ สิบสอง มีประชากรทั้งสิ้น หกพันสองร้อยแปดสิบ คน แยกเป็นชาย สามพันเก้าสิบ คน หญิง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน มีครัวเรือนจำนวนทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือน เทศบาลตำบลแม่กุ ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบภูเขา พื้นที่ส่วนใหญ่ทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ พืชสำคัญได้แก่ ข้าว ข้าวโพด ถั่วเหลือง ถั่วเขียว อ้อย ประชากรส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบเก้า อ่านออกเขียนได้ มีสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลตำบลแม่กุจำนวนสองแห่ง ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลแม่กุ จัดการศึกษาสำหรับเด็กอายุ สองถึงสาม ปี และโรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ จัดการศึกษาสำหรับเด็กอายุ สี่ ปี จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีโรงเรียนในสังกัดสพท.อยู่ในพื้นที่จำนวนสองแห่ง เทศบาลตำบลแม่กุให้บริการศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชน มีห้องสมุดชุมชน และห้องนิทรรศการเทิดพระเกียรติ รัชกาลที่ เก้า เพื่อร่วมสดุดี พระเกียรติคุณ สืบสานรักษา ต่อยอด เศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต รองรับการพลิกโฉมฉับพลัน และวิกฤตการณ์โลก จัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุสามารถพึ่งพาตนเองได้ ทำให้สังคมผู้สูงอายุตำบลแม่กุในวันนี้ เป็นสังคมแห่งคุณภาพ การบริการด้านสาธารณสุข เทศบาลตำบลแม่กุ ได้รับโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสองแห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่กุ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่กุเหนือ ให้บริการทันตกรรม การออกหน่วยคัดกรองสุขภาพ ให้กับประชาชน ผู้สูงอายุ และกลุ่มเสี่ยง ให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพ รณรงค์ป้องกัน และควบคุมโรคระบาดในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เทศบาลตำบลแม่กุ จัดซ้อมแผนป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอย่างถูกต้อง ถูกวิธี ในเขตพื้นที่ไม่มีปัญหาอาชญากรรม เนื่องจากได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มาคอยดูแลประชาสัมพันธ์ แจ้งเบาะแส ฝึกอบรมให้ความรู้แก่เด็ก เยาวชน ประชาชนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง การสังคมสงเคราะห์ จ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ลงทะเบียน ประสานโครงการเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ทำบัตรผู้พิการ ช่วยเหลือผู้ยากจน ยากไร้ กลุ่มเปราะบาง และผู้ด้อยโอกาส เทศบาลตำบลแม่กุ มีกิจการประปา ให้บริการครอบคลุมทุกหลังคาเรือน ผลิตน้ำประปาจากสามแหล่งได้แก่ ประปาบ้านปูเตอร์ ประปาบ้านแม่กุเหนือ และประปาบ้านผาลาด สามารถผลิตน้ำใช้เฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน มีแหล่งผลิตน้ำดิบที่เกิดจากตาน้ำที่บ้านหนองน้ำเขียว และบ้านปูเตอร์ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาอื่นๆ สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข มีวัดอยู่ในพื้นที่ ได้แก่ วัดศิลาลาด วัดใหม่สุวรรณ วัดเกตแก้วบุรพา วัดแม่กุเหนือ และที่พักสงฆ์แม่กุบูรพา มีประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญ ได้แก่ ประเพณีลอยกระทง หล่อเทียน แห่เทียนเข้าพรรษา ประเพณีตานก๋วยสลาก การบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรภาคฤดูร้อน ทอดกฐินสามัคคี ทอดผ้าป่า ตักบาตรเทโวโรหณะ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุดอยเมืองแก้ว รดน้ำดำหัวท่านพระครูกิตติธรรมคุณ โครงการอนุรักษ์ประเพณีวันสงกรานต์ รดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ผู้อาวุโส ผู้สูงอายุ และคณะผู้บริหาร เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคี ในตำบลและเทศบาล มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำเครื่องสืบชะตา การทำดอกไม้จันทน์ จัดตั้งกลุ่มดนตรีสุภศิลป์ วงสล้อซอซึงพื้นเมือง สืบสานการตีกองอึด การจัดตั้งโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ สินค้าโอท็อปได้แก่ น้ำพริกกุ้ง ขนมทองม้วน ถั่วลิสงคั่ว ข้าวแตน ผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานจากไม้ไผ่ ไม้กวาด ไม้ถูพื้น กลุ่มหัตถกรรมทำมือ การทำผลิตภัณฑ์จากขยะรีไซเคิล ร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟู ป่าชุมชนศรีวิชัย จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ โดยการทำข้อตกลง การใช้ประโยชน์จากป่าร่วมกัน ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด หวงแหนและฟื้นฟู รักษาป่า โดยใช้กฎกติกาป่าชุมชน เพื่อสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศ ให้เกิดความยั่งยืน ด้านสิ่งแวดล้อม มีนโยบายด้านการบริหารจัดการขยะ ภายใต้โครงการ ชาวตำบลแม่กุร่วมใจคัดแยกขยะ แบบมีส่วนร่วม ขยะเปียก นำไปทำปุ๋ยหมัก ขยะแห้ง นำไปคัดแยกขยะรีไซเคิล ในโครงการ ขยะบุญ ขยะทองคำ รายได้ทั้งหมดนำไปใช้ในโครงการ และงานด้านสาธารณกุศล รณรงค์ปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆ เพื่อให้บ้านเมืองมีความร่มรื่น เกิดความสะอาด สวยงาม เป็นเมืองน่าอยู่ โครงสร้างส่วนราชการ เทศบาลตำบลแม่กุ มีหนึ่งสำนัก ห้ากอง และหนึ่งหน่วยงาน ได้แก่ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองสวัสดิการสังคมและหน่วยตรวจสอบภายใน ปัจจุบัน มีนายพีรพลชุมภูสุวงศ์ เป็นนายกเทศมนตรีตำบลแม่กุ มีนายสุนัทยะถา และนายอรรถกรแสนอุ่น เป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลแม่กุ มีนายผู้ภากรสุภาพ เป็นปลัดเทศบาลตำบลแม่กุ มีนายรัชนะอินสุวรรณ เป็นรองปลัดเทศบาลตำบลแม่กุ มีนายอรรถพรต่ำจันทร์ เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลแม่กุ บริหารเทศบาลโดย มีวิสัยทัศน์ที่ว่า ประปาดี ไฟฟ้าสว่าง คมนาคมสะดวก การศึกษามีคุณภาพ ประชาชนอยู่ดีมีสุข จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้เทศบาลตำบลแม่กุในวันนี้ ประสบความสำเร็จได้รับรางวัล เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านเกณฑ์ประเมินตามมาตรฐานการบริหารจัดการในด้านต่างๆ เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานของผู้คนภายในตำบลและนอกพื้นที่ได้รับโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณ ชุมชนต้นแบบไอโอดีน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การป้องกันโรคไข้เลือดออกเป็นองค์กรต้นแบบปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นหน่วยงานที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม สนับสนุน ส่งเสริม กิจกรรมของสภาเด็กและเยาวชน จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นตำบลต้นแบบ การพัฒนาสังคม และสวัสดิการสังคม เทศบาลตำบลแม่กุยังคงไม่หยุดนิ่ง ที่จะพัฒนาชุมชนในตำบล ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ ควบคู่ไปกับการรักษาต้นทุนทางวัฒนธรรม ที่สำคัญของท้องถิ่น เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในพื้นที่ ให้เกิดความยั่งยืนสืบต่อไป